สำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่ โดยนางสาวมาริสาถือศีลรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอหนองไผ่เข้าร่วมประชุมร่วมกับคณะกรรมการตำบลเพชรละครเรื่องโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2567 นางสาวสุธาทิพย์มากน้อย พร้อมด้วยนางสาววรัญญาเพ็งขุนทดนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมร่วมกับคณะกรรมการตำบลเพชรละครเพื่อรับฟังการชี้แจงโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานภาค 1 หน่วยบัญชาการทหาร ซึ่งได้มาประชาสัมพันธ์รับสมัครประชาชนเข้าร่วมโครงการชี้แจงที่มาของโครงการและแนวทางการพิจารณาคัดเลือก ซึ่งประกอบด้วยการสงอเสริมแบบรายครัวเรือนแบบรายกลุ่ม ณ ห้องประชุมหนองไผ่รวมใจตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ข้อมูลข่าว สำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่ น้องไมค์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าว สื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน